ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง3D Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
กู้ภัยหัวใจสู้กู้ภัยหัวใจสู้กู้ภัยหัวใจสู้ ต้องจิตรกรเขาไม่คลั่งรักหนูแล้ว
เขาไม่คลั่งรักหนูแล้ว
อะไรครับ
อันเนี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยให้น้องเบสใส่แบบนี้ได้ไหม
อะไร
พี่จอย
เดี๋ ยวไปพิจารณาอีกทีเดี๋ยวไปพิจารณาอีกที
เอามาถามโดยเฉพาะ
คู่รักฟีเวอร์นะคะ ก็อยู่จนสุดท้ายเลยนะคะ ก็สำหรับแฟนคลับตงตงเบสนะคะ ที่ดูทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่โหวตให้เราสองคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดงานด้วยนะคะ ที่ทำรางวัลนี้ขึ้นมานะคะ ก็วันนี้พี่ตรงติดงานนะคะเบสก็ขอมารับให้แทนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เราก็จะคบกันไปนานๆเนาะให้ทุกคนได้ดูความฟินความจิ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ
คู่รักฟีเวอร์นะคะก็